จงเข้มแข็งอย่างดอกบัว ยืนอยู่อย่างสง่างาม แม้ในยามที่ไม่มีใครให้พึ่งพานะคะ ดอกไม้งามสวัสดีค่ะ วันนี้ดอกไม้งามนำเสนอสาระน่ารู้ เกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ ที่ดอกของเขามีสีเหลืองสดใสสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ บานบุรีนั่นเองนะคะ บานบุรีเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยขนาดเล็กนะคะ ทุกส่วนของลำต้นมียางสีขาว ซึ่งลำต้นของบานบุรีมีลักษณะเป็นปล้องนะคะ ระยะห่างแต่ละปล้องขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมและการเจริญเติบโต ทุกส่วนของเขาจะมีน้ำยางสีขาวอยู่นะคะ ส่วนใบจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามกันนะคะ ใบรูปขอบขนานหรือรูปหอบ ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ผิวใบด้านบนสีเขียวเข้มเป็นมัน เห็นเส้นใบชัดเจนนะคะ ส่วนดอกของเขาก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ ก็คือมีดอกสีเหลืองออกเป็นช่อแบบช่อกระจุกที่ปลายกิ่งนะคะ กลีบเลี้ยงจะมีสีเขียวห้ากีบ โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นห้าแฉก แล้วก็เป็นรูปปากแต่นะคะ ดอกตูมกลีบดอกจะบิดไปในทางเดียวกัน ส่วนดอกบาน เมื่อบานเต็มที่จะกว้างประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วนผลของเขาจะเป็นผลแห้งแตกทรงกลม มีน้ำและมีเมล็ดเป็นจำนวนมากนะคะ ประโยชน์ของบานบุรีนิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เนื่องจากมีดอกสวยงาม ปลูกประดับสวน ตัดแต่งเป็นพุ่ม คลุมดิน เพราะเขาเป็นพืชทนแล้งด้วยนะคะ ทนดินเค็มได้ แต่ไม่ทนน้ำท่วมขังนะคะ บานบุรีเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่ง ตอนกิ่งและเพาะเมล็ดนะคะ เขาจะออกดอกตลอดปี แต่ดอกจะดกมากในช่วงฤดูร้อนนะคะ การปลูกบานบุรี ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินร่วน หรือดินร่วนปนทรายนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม และควรจัดวางต้นไม้ให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอนะคะ เพราะจะทำให้บานบุรีออกดอกสวยงาม เพราะเขาเป็นพืชที่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆ และในการรดน้ำ บานบุรีเป็นพืชที่ต้องการน้ำปานกลาง ควรรดน้ำในตอนเช้าวันละครั้ง และควรรดน้ำในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรให้ขังแฉะนะคะ เพราะจะทำให้รากของเขาเน่าตายได้ค่ะ และในการให้ปุ๋ยนั้น บานบุรีเป็นพืชที่ค่อนข้างขึ้นง่าย ไม่เลือกดินปลูกนะคะ เป็นพืชที่ดูแลไม่ยุ่งยาก การเจริญเติบโตก็งอกงามได้ดี ปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก รองก้นหลุมตอนปลูกนะคะ เมื่อโตแล้วให้พรวนดินบริเวณโคนต้น แล้วใส่ปุ๋ยหมักประมาณปีละสองครั้งก็เพียงพอนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ